คุณอนุรักษ์บอกว่าครับของเก่าที่เคยทำมารออยู่ ถ้าใครเข้ามาแล้วเจอของเก่าก็จะไปได้เร็วขึ้น <laughs> ถูกต้องคุณอนุรักษ์ จริงๆนะเราคือ คือเวลาเราพูดธรรมอะเวลาเราพูดพูดไปอะคือเราพูดความจริงอะแต่ว่า เราพูดความจริงอะเราพูดด้วยความสัตย์จริงอะมันบางทีเราพูดตรงมันเหมือนเราเอ้ยเราอวดอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆเราไม่ได้อวดมันเป็นมันเป็นสภาวะแบบนั้นจริงๆที่เราเจอเราก็เลยอยากบอกทุกคนว่า ให้รีบลงมือเพราะว่าทุกคนมีของเก่าอยู่แล้วนะ <laughs> ทุกคนมีของเก่าในตัวอยู่แล้วแค่เปิดประตู เปิดประตู time machine ให้มันนะให้มันมาเจอกันให้ได้เหมือนประตูโดเรมอนนะที่เราเคยทำอะไรมาปุ๊บใช่ไหมเราเปิดประตูปุ๊บเรามาเจอกันปั๊บพอดีธรรมะพุ่งทะยานขึ้นสู่ ขึ้นสู่ยานสิบหกทะลุยานสิบหกไปเลยอย่างเงี้ยอ่ะเป็นอริยบุคคลเป็นโดยคุณจงรักบอกใช่ครับทุกคนมีของเก่าติดมาอยู่ครับใช่ค่ะถ้าคุณจงรักถ้าเราไม่มีของเก่านะเราจะไม่มาฟังธรรมนะ เราจะไม่มาเดินเส้นทางนี้เลยอะเรา เราจะผ่านมันไปอะแล้วเราจะไม่คล้องแวะเราจะไม่ฟัง เราจะไม่เงี่ยหูลงฟังเราจะไม่เข้าหาผู้ประพฤติธรรมอะเราจะไม่เลยอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเราอยากฟังเราอยากมีความรู้เอออย่างเงี้ยแล้วเราเอออยากได้ฟังได้ยินได้คุยกันคือฟังแล้วไม่มีเบื่อหน่ายอะแต่ว่าอย่างที่พัดบอกอะค่ะคือฟังแค่ไหนสุตตะมามากแค่ไหน ก็ไม่เท่ากับการที่เราลงมือทำภาวนามยปัญญานี่คือ อันดับหนึ่งที่เราควรจะต้องทำเนาะคุณกุ้งเร่งนะคะเวลาเหลือน้อยเต็มทีอย่างพัดเองอะถ้าพัดไม่มีภาวะที่พัดจะตายเมื่อปีที่แล้วนะ พัดจะไม่ออกมาพูดธรรมะ ให้คนฟังนะเพราะว่าตอนนั้นพัดไม่รู้สึกว่าพัดจะออกมาพูดเพื่ออะไร <laughs> เออแต่ว่าเออพัดแต่ว่ามันมีหลายสิ่งที่ที่พัดเห็นว่ามันยังผิดอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันมีความเข้าใจผิดหลายอย่างที่เกี่ยวกับคฤหัสถ์ประพฤติธรรมอย่างเงี้ยเราก็เลยออกมาเพื่อบอกว่าคฤหัสถ์ประพฤติธรรมได้นะประพฤติธรรมได้จริงๆขอให้จริงจังตั้งมั่นและลงมือทำเท่านั้นเอง พระปิรติบอกว่าคนมีบารมีเต็มดูภายนอกท่านน่าเลื่อมใสมากไม่ว่าท่านจะบวชหรือไม่ได้บวชสอนธรรมได้ จริงเจ้าค่ะอนุโมทนาค่ะมีมี ฆราวาสมากมายหลายท่านที่ออกมาคุยธรรมแล้วท่านก็ แล้วก็ท่านเป็นผู้ที่มีสภาวะธรรมจริงๆในการที่จะออกมาคุยธรรมก็ เครื่องแบบไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นตัววัดค่ะเครื่องแบบไม่ได้เป็นตัววัดว่าเราอยู่ในเครื่องแบบใดใดแล้วถึงจะศรัทธาแต่คนส่วนใหญ่ในสังคมนี้ยัง ยังเคารพเครื่องแบบ มากกว่าธรรมะที่มีอยู่ในใจอันนั้นล่ะค่ะมันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ตอนนี้คือมองแค่เปลือก ไม่ได้มองเข้าไปในในในแก่นจริงๆ